เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร
จะ เขาก็ไม่เข้าใจ
แล้วค่อยเบียร์ทีหลังกันมันมาจากไหน ก็ไม่รู้ว่ามันเข้ามา บางคนเขา
ก็เรียกเลเก้ บางคนเขาก็เรียกสกา โจจีแข้งจีขาก็เรียกสกาหรือว่าเลเก้
บางคนทำไม่ต้องใส่หมวก ใส่แล้วมันดูดีตรงไหน บางคนหน้าตาก็ไม่ให้แต่ว่าใส่ไว้ให้มันดูสกา
ยาย
เขาก็ขับที่ล็อก มีคนก็บอกว่ามันเท่นักหนา แล้วมันไม่พอแต่มันยังกลัวภรรยาก็บอกว่ารักษาก็กลัวภรรยากันทุกคน
แม่เท่าลูกสาวแกเป็นของฉันแล้ว
มาเบียมาเบีย
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกเลเก้ บางคนเขาก็เรียกสกา กระโดดจีแข้งจีขาก็เรียกสกาหรือว่าเลเก้